เอางี้มานั่งข้างในดีกว่าป่ะเพราะดูแล้วต้องใช้เวลาเลือกสักพักหนึ่งอ่ะมา อ่ะมามานี่ประตูตรงนี้อ่านะเริ่ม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 ชลบุรีลืมแก๊งชลบุรี โอ้ปวดหลัง เดี๋ยวผมดูให้ใหม่อีกทีหนึ่งแต่ดูแล้วไม่น่าใช่นะโอ้
ดู
เล็กไปเดี๋ยวได้แกะดูอีกทีเอาให้เอาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์จะได้มาแล้ว
ดูคุณบอยทุกวันเลย
อยากให้ใช่แบบที่เล่นน่ะพระบางทีแบบมาแล้วไม่ได้ตังค์ผมก็เข้าใจอะ แต่ถ้า ผมจ่ายตังค์ทุกวันแล้วมันไม่มันไม่ใช่แบบที่ต้องการก็ไม่รู้จะเช่าทำไมอีก ฉะนั้นมันต้องเป็นแบบที่ต้องการอ่ะ เนี่ยพระแท้ส่วนใหญ่มีหลวงพ่อสุดเก๊องค์หนึ่ง ไอ้องค์ที่จะมีราคาเก๊ เราต้องยืนตรงไหน อ๋อต้องเหยียบตรงนี้โอเค ไม่เห็นของที่นั่งสบายไม่เห็นของผม เหมือนมีคนเอาพระออกไปแล้วนะ มีคนเอาไปขายแล้วใช่ไหมเคยมีคนเอาไปขายแล้ว
ก็พ่อพ่อเนี่ยพ่อเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาเขาเสียชีวิตไปเป็นสิบปี
ผมเลือกให้แล้วกันนะขายไม่ขายว่ากัน แต่ดูแล้ว <laughs> จะเช่าอะไรกันได้แน่ ไปหมด มีองค์ไหนหวงบอกได้นะครับจะได้เลือก เนี่ยมองขายได้เป็นหมื่นแน่นอน ดูยังไงก็ไม่แท้นะ จะแกะดูไหม ตอนนี้ดูเบื้องต้นเนี่ยไม่น่าแท้นะ เพราะว่าพระเขาเล็ก แต่มีสันมีข้อเดียวที่จะทำให้ดูพระองค์นี้ใหญ่ได้ก็ต้องแกะดู ที่มันเล็กมันอาจจะเป็นเพราะมันฝนถูกฝนขอบ พอถูกพระถูกฝนขอบเนี่ยจะทำให้พระดูเล็กลง แต่พอแกะออกมาเราจะเห็นขนาดที่แท้จริง เพราะเราจะเห็นว่าข้างถูกฝนขอบออกไปมันเลยทำให้พระเล็กลง แต่ตอนนี้พิมพ์เขาก็ดูเล็ก พระก็มีขนาดเล็ก แต่ถ้าให้ชัวร์ก็แกะดูแต่ตอนนี้พระดันลุยหมดเลยก็กลัวแกะแล้วก็จะแตกอีก ใช่เพราะพระมันลุยหมดเลยฮะ คือเหมือนพระเขาโดนเหงื่ออะไรมาเนี่ยแล้วฐานเถิน เดี๋ยวให้น้อง น้องดูรูปในกล้องที่น้องถ่ายอ่ะ ก็จะเห็นเลยว่าพระลุยหมดอ่ะ ฉะนั้นอ่ะพระองค์นี้ต้องแกะดูสถานเดียว แต่ตอนนี้จะไม่แกะก็ได้ก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดูกันไม่เป็นไร เนี่ยองค์นี้ก็เก๊พระ ส่วนใหญ่ของพระของพี่เนี่ยจะมีเป็นพวกแบบพระเก๊เก่า แอดมินไม่พอใจ โยน แอลกอฮอล์ทิ้ง ที่ทองปลอมนะ มันเก๊หมด เอายังไงดีจะแกะไหม
แกะแกะแล้วว่าแล้วว่าลุยนี่พอพอพอจะได้ราคา
นะ
แกะแล้วพอจะได้ราคาไหมคะถ้าแกะ
แกะแล้วแท้ผมเช่าอยู่แล้วองค์นี้
เออ
องค์นี้ผมเช่าอยู่แล้ว
นะเออแกะแกะ
ฉันถ้าไม่แกะแกะแล้วไม่แท้ผมจะไปเช่าจะไปแกะทำไมเสียเวลาต้องแกะแล้วต้อง แกะแล้วต้องเช่าสิ
ตั้งตั้งใจมาอยู่แล้ว
ต้องห้า นะ แกะแล้วต้องเช่าถ้าเกิดมันแท้แต่ถ้าไม่แท้ไม่เช่านะ
แล้วเล่นเล่น
ไม่มีองค์ไหนเล่นกันเลยสักองค์
เอ้าเหรอ
ทั้งอัลบั้มไม่มีองค์ไหนเล่นเลย โอ้โห
พอ
นี่ดูก่อนดูก่อนดูพระก่อนอย่าเพิ่งคุยกัน <laughs> จะให้เจ้าของดูพระก่อนเพราะว่า นี่แค่สะกิดเขี่ยออกมาปุ๊บทองขาดหมดแล้วนะ ให้ดูแบบว่ายังไงแบบนี้นะ จะได้ดูพร้อมกันว่าผม แกะแล้วนะ เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ตรงที่ว่าพระเขาเลี่ยม เอามาแล้วอันนี้แกะมาแล้วอ่ะอ่ะทองไว้ใกล้ๆโอ้ ไปทองหนักนะ หมดนี่น่าจะได้หลายๆหมื่นนะหมดเนี่ย พระไม่มีราคาเลยมีแค่ทองอย่างเดียวที่มีราคาชุดนี้น่าจะได้หลายหมื่นนะ
ต้องต้องแกะทองขาย
นี่ทางนี้รับซื้อร้านนี้ครบวงจรถ้าจะขายรับซื้อชุดนี้น่าจะได้หลายหมื่น นี่ผมเช็ดโอ้โหขี้เหงื่อก่อนนะ ว่าผมจะแงะดีไหมเนี่ย เพราะว่าเขาเลี่ยมแบบนี้มันอันตรายกับการแกะ แถวสั้นลงเยอะเลยใช่ไหมโจโก้โก้แถวสั้นลงเยอะ โอเคโอเคใกล้ละยังโอ้โหนี่กูซื้อมากูยังไม่ได้กินเลยเนี่ยละลายหมดแล้ว <laughs> กาแฟ ดูกันเบื้องต้นว่ามีเขาไหม ตอนนี้แนวทางโอกาสรอดยากนะ ยากกว่าเดิมอีกนะ เดี๋ยวไฟไอตัวยิงไฟอ่าเลยไอเจปิดแอร์ไอปิด ผมแกะนะ
จ้ะ
ไอ้ไอ้มันแรงกว่าเดิม อันนี้ต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะพระเขาล้าวลานอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดแกะแล้วแตกผมไม่รับผิดชอบนะต้องบอกก่อนนะ เพราะว่ามันแกะตรงนี้ผมไม่ได้มีเจตนาใดๆนะต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะเพราะว่าพระเนี่ยโอกาสรอดก็ยาก แต่เพื่อแกะเพื่อความสบายใจอย่างน้อยจะรู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะแต่พระเขาล้าวหมดเลยนะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะไม่ใช่เดี๋ยวมาแตกในมือผมแล้วเดี๋ยวมา ซวยเลยบอยท่าพระจันทร์ซวยเลย นะครับ เจต้องซื้ออันใหม่แล้ววะไฟไม่ไม่พลังอ่อนแล้วกัน แต่ไม่ต้องห่วงผมไม่มีเจตนาที่จะทำให้พระแตกอยู่แล้วเพราะผมจะเช่าถ้าเกิดใช่ ส่องเล่นๆก่อน ให้เข้ามาเลยก็ก็ถ้าถ้าเป็นกระเพาะปลาให้แซงซ้ายได้เลย ใครมีกระเพาะปลาถือว่าแซงซ้ายมาเลย ก่อน เจ้สวัสดีครับสวัสดีครับนั่งก่อนนั่งก่อนนะนั่งก่อนนะ ตอนนี้โอกาสรอดยากมากนะ เท่าที่แงะแง้มแง้มเนี่ย ที่เจ้ที่ว่าไปมีเป็นพวงพวงใช่ไหมสวัสดีครับนั่งก่อนได้นะ ที่ว่ามีเป็นพวงพวงนะ พวงเล็กๆเนาะ มีอีกไหมเจ้มีพระองค์อื่นอีกไหมอ่ะ
มีอีกนิดนึง
เออเอาเอามีที่ว่านิดนึงอ่ะ
อันนี้คือต้น
ตอนนี้แง้มๆมาสองเบื้องต้น น่าจะเก นะเดี๋ยวเอาให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แงะมุมล่างก่อน ตอนนี้นอนน้อยนะครับ ไม่นอนน้อยนอนเยอะ แต่แบกของเยอะเมื่อวานครับมันย้ายของ ไฟออกพอวันนี้ รอดออกมาแล้ว พระเล็ก นี่คือชุดใหม่ใช่ไหมที่หยิบออกมาใช่ไหมโอเค
หมดหมดหมดละมี
เจเปิดเปิดแอร์นะ โอเคตอนนี้ออกมาแล้วไม่หัก แค่ล้าวๆนิดหน่อยด้านหลัง ไม่ได้อ่ะ เก็บก่อนอ่ะใส่ถุงใส่ถุงเดี๋ยวเอาถุงมาถุงเอาถุงพลาสติกให้พี่เขาก่อน อันนี้คือชุดที่ยังไม่ได้ดูเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเก็บถาดตรงนี้ก่อน
ตอนนี้เก็บ
อันนี้โอเคอ่ะ ระวังโอเคทางนี้ แล้วชุดนี้ เช่าไงดีเนี่ย ชุดนี้ตั้งใจปล่อยกี่บาทฮะ
ไม่
อันนี้แถวบ้านเล่นกันแพงไหม
ไม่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 รู้ราคาเลยเลยสักอย่างคือว่าธรรมดาก็เป็นของคุณพ่อเขาคุณพ่อเขาเสียชีวิตไปแล้ว
แถวบ้านเล่นกันไหม อืม
ตอนนี้เขาเป็นเด็กเด็กเด็กรุ่นใหม่แล้ว
องค์นี้ ก็เหมือน อ่ะหมดเนี่ยผมเช่าสองหมื่นห้าพัน หลักร้อยหลักร้อยมีหลายพันหลัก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 พันอันนี้มั่วเลยไม่รู้อะไรผมเช่าสองหมื่นห้านอกนั้นไม่มีราคาทองขายได้หลายหมื่นนะถ้าจะขายที่ร้านรับซื้อ
โอเค
นะอันนี้สองหมื่นห้าอ่ะ นี่เก็บก่อน
เก็บ ใจก็